มาต่อที่ข่าวนี้ค่ะ ตอนนี้ใครๆก็อยากได้ แล้วทุกคนก็แบบว่าออกแนวหูผึ่ง อยากได้กิมาไรส์
ใคร อ๋อบรูโน่
โอ้
กิมาไรส์
บูได้คือเขาก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลออกมายอมรับแล้วนะคะว่าต้องขายซูเปอร์สตาร์จากทีมเพื่อที่ว่าจะให้เขาเรียกว่ารายรับรายจ่ายมันบัญชีแล้วบัญชีขาดทุนมันสวยขึ้นกว่าเดิม
อือฮึ
เพราะตอนนี้คือ ปีที่แล้วออกมาเนี่ยขาดทุน
อืม
นะคะ แล้วก็พอมันมีความสุ่มเสี่ยง ถ้าเกิดขาดทุนเดี๋ยวมันจะไปติดกฎการเงินอีกวุ่นวายนะคะ ก็เลย
อ้าวลิเวอร์พูลเหรอฮะ
แต่เอาจริงๆ เอา กลางก็แน่น ก็
ปากเลยนะ
มันก็ แต่มันเป็นข่าวมาเฉยๆแล้วกันอย่างนี้มันไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่มีข่าวกับกิมาไรส์ค่ะ มีลิเวอร์พูลมีเปแอสเชบาร์เซโลนา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือเอาแล้วทำไม 32 ล้านปอนด์ล่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพอมันมีข่าวว่านิวคาสเซิลอยากจะต้องปล่อย แต่เขาจะมาปล่อย 32 ล้านทำไม มันมีค่าฉีกสัญญา
แค่นี้เหรอ
ใช่นะคะ
พระเจ้าถูกมาก
คือ ค่าฉีกสัญแต่ทีเนี้ยคือไม่มันมีค่าฉีกสัญญาไม่ใช่แค่ 32 ล้าน ไม่ใช่32 ล้านปอนด์นะ ค่าฉีกสัญญาของกิมาไรส์115 ล้านยูโร หรือประมาณ 4,400 ล้านบาทใช่ไหมแต่สื่ออังกฤษอย่าง
อ๋อฮะ
The Mirror เนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะได้ โดยแบ่งเป็นเงื่อนไขแบบผ่อนจ่าย
อ๋อ
แล้วนิวคาสเซิลจะมารับผ่อนจ่ายทำไมในเมื่อเขาอยากได้เงินก้อน
อืมมาปิดนะ
มันดูไม่ make sense เนาะ
อืม
แต่ว่าก็ มันเป็นข่าวออกมาแล้วกัน เราก็มีหน้าที่รายงาน
โหนี่ความหมายคือนิวคาสเซิลจะต้องเสียนักเตะคนนี้ไปจริงๆเหรอครับเนี่ยไม่ว่าจะไปทีมไหนนะ
นั่นน่ะสิ
โหแต่ที่นี่แค่เห็นพาดหัวข่าวนะจินตนาการนะถ้า นักเตะคนนี้มาอยู่ในมือของเยอร์เกนคล็อปแล้วก็
โห
เจ้า
โห
ลิเวอร์พูลจะกลับไปในยุคของ3คนที่แบบบ้าพลังอะ ไวนาตุ้ม เฮนเดอร์สันฟาวินโญ่อะ
กลางแน่นๆอ่ะแน่นๆเลย
โอ้ถ้าตัวนี้นะ อยู่กับโซบอสไลน์นะพระเจ้าไดนาโม <laughs> มันวิ่งทั้งคืนนะ
แต่ถ้า 30
<laughs> วิ่ง24 ชั่วโมงอะ โอ้โหเล่นบอลดุมาก
แต่คือเนี่ยพอพาดหัวข่าวอย่างนี้เราก็ตกใจไงว่าเฮ้ยกินมาได้32 ล้านปอนด์อ๋อแบ่งจ่าย
แบ่งใจ
3 ปี
โอเค
นะคะ
ครับ
ก็แบบนี้ก็ดีลก็น่าสนใจนะอ๋อแล้วก็มีข่าวอีกอันนึงเรื่องของลิเวอร์พูลก็คือเรื่องของเคเลเฮอร์
อือฮึ
นะคะว่าปีนี้คงต้องตัดสินใจปล่อยละอันนี้เล่าได้คือเคเลเฮอร์เองเนี่ยนะคะ
อ่ะแล้วมีอะไรเล่าไม่ได้
ก็
งง
เล่าได้เพราะอันนี้มันอยู่ในข่าว
เอองงงงไว้ให้อยู่ดีๆฝังตัวเองซะงั้น
<laughs> คือเคเลเฮอร์เนี่ยต้องยอมรับว่าน้องเติบโตขึ้นมาจาก โหเด็กปั้นเลยอะ
ครับ
อยู่กับสโมสรเห็นกันตั้งแต่แบบจนพวกเราเรียกกันลูกหมีลูกหมีอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือ2ปีนี่นะว่าน่าจะแถวหลังโควิดเขาเริ่มขยับเขารู้สึกว่าโดยประสิทธิภาพเขาโดยตัวเขาเองมันควรจะเป็นมือหนึ่ง ได้ในบางสโมสรแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม
ก่อนหน้านี้มันมีการขยับค่าเหนื่อยขึ้นมา แล้วก็ลิเวอร์พูลอยากจะขายไหมไม่อยากขายบอกเลยอยากเก็บเคเลเฮอร์ไว้แต่ต้องได้
อือฮึ
ถ้าจะขายต้องได้แบบระดับ20ล้าน
อืม
ปอนด์นะ
ครับ
20 หรือ 25 ถ้าจะจำไม่ผิด แล้วก็มันมีเรื่องค่าเหนื่อยที่ขยับขึ้นมาให้ แต่ทีเนี้ย ปีเนี้ยก็ต้องยอมรับเคเลเฮอร์เองตอนนี้ก็อายุมันก็เข้าสู่หลักที่มันต้องไปเติบโตแล้วอะถูกไหม
เท่าไหร่นะฮะ
20 กว่า 20จำไม่ได้22 23เนี่ยต้องเช็คจำลูกหมีไม่ได้
ต้นๆเนาะ อืม
ก็แต่คือเป็นมือสอง
ก็อยู่มานานแล้วเหมือนกันนะ
ใช่โหเขาอยู่ตั้งแต่เด็ก
เออ
คืออยู่ตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เป็นรองคือระดับลิเวอร์พูลที่มีอลิซงเบเกอร์อ่ะการจะมาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งถ้า
อืม ก็เป็นได้ตัว standby นั่นแหละ
ใช่มันก็เป็นได้แค่ตัว standby นี่แหละแต่คืออนาคตของเขาอ่ะต้องยอมรับว่าถ้าไปอยู่เป็นมือหนึ่งของทีมอื่นมันก็อยู่ได้แล้วนะ
อืม เหมือนเฮนเดอร์สันไปอยู่คริสตัลพาเลซอะไรอย่างงี้
เออซึ่งแบบก็เข้าใจได้ว่าเขาเองก็อาจจะต้องคุยเจรจาว่า
อ่า โอ้โห25ก็เยอะแล้วเนาะ
25 แล้วเคเลเฮอร์เนี่ย
ต้องย้ายแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอืม
ต้องย้ายแล้วค่ะคือลิเวอร์พูลเองก็คงต้องเข้าใจแล้วก็อาจจะต้องยอมปล่อย ทีนี้ถามว่าแล้วประตูมือสองที่เตรียมปั้นนะมีใครมีปิตาลูก้าซึ่งล่าสุดปล่อยยืมตัวไป ปิตาลูก้าเป็นผู้รักษาประตูอายุประมาณ 18-19 อะไรอย่างเงี้ยปล่อยยืมตัวไปเล่นอยู่ที่ไหนสักแห่งตอนนี้
ครับ
<laughs> ไม่ได้ แต่ว่าคนนี้ก็เป็นเด็กปั้นเหมือนกันปั้นมานานกำลังไอ้นี่อยู่นะคะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่
อืม อืม
ลิเวอร์พูลให้ความสนใจนะคะ เป็นแบบเหมือนต้องไปซื้อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอดูแล้วกันว่าดีลนี้จะเป็นยังไงเสียดายเหมือนกันนะ
อืม
ลูกหมีเนี่ย
ครับ
อ่ะส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ มีงาน Meet and Greet นะคะ ของมาร์ตินสเคอร์เทลกับนาตาชาโดวี
มาอีกแล้วเหรอ อันนั้นใครอะคุณไปทุกงานเลยนั่นแหละคุณเนี่ย
อะไรนะ ใช่ค่ะดิฉันเองค่ะ
คนซ้ายเนี่ย
ดิฉันเอง สนุกมากใครที่ไปงานเมื่อวานนี้นะคะ บอกเลยมันมีไฮไลท์อยู่ตอนเล่นเกม
โอ้เหรอ
คือเขาก็มา Meet and Greet มาแจกลายเซ็นมาอะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะขัดนิดนึงโอ้โหเขาเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เหมือนเดิมเลยเขามีผม ตอนนี้เขามีผม แล้วตลก
โอ้
คุณวิทย์วิเคราะห์บันจริงจังมีแบบไปสัมภาษณ์มาก่อนใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็นั่งฟังอยู่ ก็วิทย์ก็ถามเขาว่าทำไมตอนนี้คุณไว้ผมยาว เพราะสมัยก่อนตอนอยู่ลิเวอร์พูลคือแบบเหมือนโกนปบโกนหัวตลอด
อือฮึ อ่า skinhead
เขาก็บอกว่าเขาก็อยู่ลิเวอร์พูลแล้วเหมือนแบบตอนนั้นมันต้องแบบยุ่งแต่เรื่องฟุตบอลยุ่งเรื่องอะไรเงี้ย
โอ้
การมีผมแบบนั้นก็ง่ายดี
โอ้เหรอ
แต่พอแบบหลังๆจากที่นี่มันก็แบบเหมือนกับเริ่มกลับมาไว้ผมได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยดูหล่อเลยเนาะ
ส่วนคนข้างๆเนี่ยคุณนาตาชาโดวีเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นทูตสโมสรผู้หญิงคนแรกนะเพราะว่าเขาเป็นนักฟุตบอลหญิงของสโมสร
อืม
เก่งมากนะ
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เก่งเนี่ยเล่นเกม แล้วก็คือนักฟุตบอลเนี่ยไม่สองคนนี้ไม่เคยเล่นเกม
เอา
สเคอร์เทบอกเคยเล่นบ้างนาตาชาบอกว่าไม่เคยเล่นเลย แล้วก็ระหว่างเล่นส่งให้ ควรจะต้องยิงไม่ยิง แล้วก็ตีกันเริ่มตีกันเองทำไมไม่ยิงเราไม่ยิงเรา
<laughs> หมายถึงว่าอันนี้เล่นคู่เหรอ
เล่นคู่เล่นแบ่งกันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยผมแอบชอบอีเวนต์นี้นะดู
ทำไมนะ
เขามีอารมณ์ร่วมนะ
relax ใช่เนี่ย แล้วคือ
ดูเขาสนุกนะ
ทางข้างๆเนี่ยก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายเกมของเรามีคุณไว้น่าจำชื่อคุณไว้ได้ก็ที่ขออภัยเนี่ยสอนทีละอย่าง
อืม
วิ่งเร็วๆอันไม่ได้สอนวิ่งเร็ว ปรากฏเลี้ยงไปก็วิ่งช้า
อันนี้คือ FIFA Mobile เหรอ
<laughs> จะเป็น FC 24
อ๋อ24อืม
ตลกมากสนุกมากค่ะ แล้วก็แบบแฟนๆมาขอลายเซ็น
อืม
ซึ่ง มีคำถามที่น่าสนใจหลายคำถาม ส่วนใหญ่ของฝั่งนาตาชาก็จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ เพราะว่าเขาเป็นนักฟุตบอลหญิง
ครับ
นะเขาบอกว่าโตมาคือเขาก็แบบเล่นฟุตบอลอยู่หลังบ้านอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วก็แบบให้คำแนะนำเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องของแบบกับเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าคุณ
อืม
รักในกีฬาอะไรก็ต้องฝึกซ้อมเยอะๆ ส่วนฝั่งสเคอร์เทลเองก็ ให้สัมภาษณ์เรื่องของการทำงานร่วมกับอย่างแดเนียลแอคเกอร์อย่างเงี้ยว่าทำไมถึงเป็นคู่หูที่แบบมันลงตัวเขาก็บอกว่าแอคเกอร์เป็นสายบุ๋นเขาเนี่ยเป็นสายบู๊
ครับ อืม
มันก็เลยแบบลงตัวแต่เสียดายช่วงหลังพอแอคเกอร์เจ็บมันก็เลยไม่ค่อยได้เล่นกันมากนัก
อืม
แล้วก็การทำงานกับผู้จัดการทีมหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบได้ประสบการณ์ที่ต่างกันไป คือแล้วก็คำถามสำคัญเรื่องของ การลุ้นแชมป์เขาก็หวังว่าปีนี้ลิเวอร์พูลจะได้แชมป์แหมก็ต้องตอบประมาณนี้เนาะ
ก็มันมาถึงขนาดนี้มันก็ต้องลุ้นแชมป์อยู่แล้วแหละ
ใช่ไหมทั้งคู่ ใช่ใช่ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมาก แล้วก็มีน้องอูนไปสัมภาษณ์ Exclusive
อือฮึ ออกที่ไหนอะออกออนไลน์เหรอ
กับทาง PPTV ใช่ เดี๋ยวเราติดตามการสัมภาษณ์พิเศษ
อ๋อออนไลน์
เร็วๆนี้นะคะ
โหแต่เขาดูแลร่างกายตัวเองดีมากเลยอะ
ใช่
กล้ามเนื้อตรงคอนี่แบบโอ้โหฟิตมากเลยนะ
ใช่ ยังแข็งแรงมาก แล้วตอนที่ไปเล่นกับเด็กๆนะ มันตอนเช้ามีอีเวนต์กับเด็กๆสนุกมาก
เหรอ
นี่ประทับใจแบบว่า คือใครที่จะบอกว่าดูฟุตบอลหญิงไปดูทีมลิเวอร์พูลทีมหญิงได้นะคะ
อืม
มีนักเตะญี่ปุ่นด้วยน่ารัก
อืม
สนุก ดูบอลหญิงก็สนุก
โหนี่ ตำนานลิเวอร์พูลมาแทบทุกอาทิตย์เลยนะ
<laughs> อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้
เจมี่คาราเกอร์ยังอยู่ไทยอยู่เลยนะ
คาราเกอร์เพิ่งมานะแต่เป็นข้อดี
คือแมตเตโอก็เพิ่งกลับไป
ของการมีเมกะสโตร์ในไทยเขาก็จะแบบอันนี้ก็
ใช่ เป็นอันนี้เป็น retail ใช่
retail
retail Thailand จัดมาค่ะ
ดีก็ดีเออเออเออ
นะคะ ก็ยินดีกับ retail ประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ
ยอดขายเป็นแบบว่า
อันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่นะแฟนลิเวอร์พูลชาวไทยเนี่ยไม่มีข้าวกินไม่เป็นไร
เก่งมากเลย
ต้อง
สุดยอด
ได้ใช้เงินให้สโมสรก่อน